สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันศุกร์ค่ะ วันที่ 6 กันยายน 2567 นะคะ ค่ะจินตนาจะลงแนวทางค่ะลาวพัฒนาให้พี่น้องได้เบิ่งกันในมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมรวมเซียนเลยเด้อค่ะ คุณผู้ชม รวมเซียนกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลามันบ่รอเฮาแล้วค่ะย่างต่อย่างไวเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ จินตนากับเพิ่งเสร็จธุระค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อวานนี่บ่ได้ลงไว้ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะ มันก็เลยช้าแน่ค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้สำหรับผู้ติดตามผู้รอคอยเนาะค่ะ จินตนาขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ที่เฮ็ดให้รอคอยเบิ่งแต่เช้าเนาะค่ะเนาะหวังว่าก็คือสิรอไปเบิ่งจนได้เนาะค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้มักผู้ชอบเนาะค่ะผู้ที่สงสารและเมตตาจินตนานะคะแล้วก็รอติดตามดูค่ะก็ ลงให้ค่ะคุณผู้ชมลงให้เบิ่งคือเก่าค่ะข้าวเช้าบ่ทันได้กินค่ะ คุณผู้ชมมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันตอนบ่ายโมงนี่แหละเป็นข้าวเช้าแทนข้าวเที่ยงแล้วโลดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เมื่อวานจินตนาไปงานเลี้ยงค่ะ คุณผู้ชม วุฒิสภาเนาะค่ะเพิ่นจัดเลี้ยงสู่ขวัญต้อนรับเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่เพิ่นมาบริหารบ้านเฮาค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ พอดีหลานสาวไปรำค่ะ คุณผู้ชมไปรำเชิญขวัญเนาะค่ะเนาะจินตนาก็เลยได้ไป ในงานเพิ่นนำค่ะ คุณผู้ชมเมื่อคืนก็กลับมาเที่ยงคืนเนาะค่ะก็เลยบ่มีเวลาได้ลงแนวทางค่ะ คุณผู้ชมก็บ่ได้เขียนไว้เนาะค่ะ ตื่นเช้ามาจึงค่อยมา อุ้มๆเศร้าๆอยู่นี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชมก็เลยสายไปซื่อๆค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับผู้รอคอยเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือสาเหตุที่เฮ็ดให้สายค่ะ คุณผู้ชมคะแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ แนวทางมื้อนี้ค่ะ จินตนาจะลงให้ร่วมเซียนไปโลดเนาะค่ะเนาะมีเซียนอุดร เซียนอุดรเข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชมงวดที่แล้วผ่านมาละค่ะเขา57นะคะ แล้วก็ของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชก็เข้าตัววิ่งบอกค่ะคุณผู้ชม จินตนาได้เบิ่งอีกลืมเบิ่งแล้วก็ลืมค่ะ คุณผู้ชมลืมเร็วเร็วค่ะ เอาจังคอยเบิ่งของแท้เนาะค่ะคุณผู้ชมบ่ผิดบ่ถูกก็ขออภัยเด้อค่ะ แล้วก็ของแอดจินค่ะ คุณผู้ชมแอดจินมื้อนี้สิพาคุณผู้ชมเข้า3ตัวซะบ่หึ เนาะค่ะ มันจังสิม่วนเนาะ อย่าเผลอเด้อค่ะ คุณผู้ชมบางที่เนาะค่ะจินตนาเอาความฝันลงไปนำกัน แต่เมื่อคืนจำความฝันไม่ได้ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าไปดูดวงมาเนาะค่ะเพิ่นว่าแนวทางสิมาจากทะเบียนรถเนาะค่ะก็เลย จักสิเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาเนาะค่ะก็เอามาฝากคุณผู้ชมเพื่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามาให้พ่อได้ลุ้นได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไม่ได้เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่ากับให้ม่วนคือว่าล่ะค่ะ ให้รู้จักเบิดซุอย่างเนาะค่ะเกิดเป็นคนมาให้รู้จักเบิดซุแนวเพิ่นมาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นค่ะ เพิ่นพาย่างป่าก็ย่างนำเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นพาเข้าในเมืองก็เข้านำเพิ่นค่ะ ขึ้นเหวลงลงเหวขึ้นลงห้วยก็ขึ้นนำเพิ่นน่ะคุณผู้ชม ให้มันไปได้ทุกทางเนาะค่ะเพิ่นว่าเฮ็ดหยังดีเฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นไปค่ะเทื่อมันถูกทางเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นขี้ถูกป่อง ขอโทษขออภัยค่ะคุณผู้ชม เว้าจาบ่นั่นเนาะค่ะ มันก็สิดีเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะ เว้ากันม่วนซื่อๆเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพิ่นจังมันก็สิหมานค่ะคุณผู้ชม ถ้าเฮ็ดถืกหม่องเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าคนเราถ้าทำไม่ถูกที่นะคะ ดิ้นให้ตายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <coughs> บางทีถ้าเฮาเฮ็ดไปเฮาบ่ฮู้ว่าดวงเฮาไปถืกไสกับหยังแน่เนาะค่ะคุณผู้ชม เฮาเฮ็ดน้อยๆมันก็มีผลสำเร็จจั่งซี้แหมค่ะ จินตนามีความเชื่อแบบนั้นค่ะ ก็เลยลองผิดลองถูกลองดู ถ้ามันไม่ใช่ก็รีบถอยนะคะ เพราะว่าดีกว่าเราไปจมอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดชอบนะคะคุณผู้ชม ก็เหมือนกับดูแนวทางนี่แหละค่ะคุณผู้ชม แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางมาจากการคำนวณนะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นลาวพัฒนาและรัฐบาลไทยก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนากินข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วจะเอาแนวทางคุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 6 กันยายน 2567 เป็นวันศุกร์วันนี้ค่ะ สามเซียนด้วยกันค่ะคุณผู้ชม เซียนอุดร แล้วก็ปู่โคราช แล้วก็แอดจินนะคะคุณผู้ชม สามท่านค่ะ วันที่ 6 ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันที่ 6 กันยายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม เซียนอุดรนะคะ ของเซียนอุดรงวดเมื่อกี้เข้าค่ะคุณผู้ชม แต่น่าลืมขีดเส้นใต้ เน้นทุกตัวเด้อค่ะคุณผู้ชม สำคัญทุกตัวเนาะค่ะ เฮ็ดงานบ่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ขอโทษหลายๆค่ะ ขออภัยหลายๆ ค่ะ ของเซียนอุดรนะคะ วิ่ง 0 กับ 4 ค่ะ วันที่ 6 กันยายนวิ่ง 0 กับ 4 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะคุณผู้ชม 0 มี 06 03 09 ค่ะ 06 03 09 ส่วน 4 ค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 4 ก็คือมี 46 43 49 ค่ะ กัน 04 แล้วก็ 39 นะคะ มื้อนี้สิมาบ่มื้อค่ะ มื้อนี้ งวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มา 75 เข้าไปที่ 57 เนาะค่ะ ผลออก 1157 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม อันนี้ของเซียนอุดรค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แคปไว้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชงวดที่แล้วนะคะคุณผู้ชม เข้าไปที่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม มาจินตนาบอกถือคือตัวนี่ค่ะ จำง่ายลืมไวค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ ปู่โคราชให้วิ่งค่ะ 4 กับ 5 นะคะ จับคู่ให้ 44 47 48 5 ก็มี 57 54 58 ค่ะ แล้วก็มี 64 67 68 ค่ะคุณผู้ชม หลัก 6 ก็มานะคะ ลาวพัฒนาวันศุกร์วันนี้ค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ของปู่โคราชเคยเดินดีนะคะคุณผู้ชมเคยเดินดีมาตลอดอยู่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เพิ่นจับคู่ให้บ่ถึงเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพิ่น ไปเป็นหลัก5 6 7 8พุ่นนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ ล่างค่ะคุณผู้ชมไปหนึ่งล่างนะคะแล้วก็งวดนี้จะเป็นจังใดก็แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม ชอบกระจังค่อยจัดขัดกระพานค่ะคุณผู้ชม มันขึ้นอยู่กับเราที่จะตัดสินใจนะคะค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ ไปต่อนะคะ ก่อนค่ะคุณผู้ชม ค่ะแอดจินค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ ให้วิ่ง 8 กับ 4 ค่ะคุณผู้ชม 8 กับ 4 มี 89 87 86 ค่ะ แล้วก็ 49 48 45 กัน 41 ค่ะคุณผู้ชม กัน 4 กับ 1 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวค่ะ มี 476 486 แล้วก็ 498 ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ งวดที่แล้วหลุดสนิทค่ะคุณผู้ชมหลุดสนิทเลยนะคะ เอางวดนี้ขอให้มาให้ปังเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางทุกๆ แนวทางนะคะ มาจากการคำนวณ ให้พิจารณาดีๆ ค่ะ คุณผู้ชม ให้เบิ่งดีๆ ให้ม่วนให้เพลินนะคะ คุณผู้ชม ดูให้เพลิน ดูให้มีความสุข ดูให้สนุกสนานค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งแนวทางแล้วก็ นำไปคิดพิจารณาเอาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็บ่สามารถบอกได้ว่าตัวใดจะไปจะมาเนาะค่ะ หนูแต่ว่า มันมีเข้ามีหลุดนะคะ คุณผู้ชมรู้แค่นี้นะคะ เอาค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ คุณผู้ชมมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกเรื่องทุกประการนะคะ แล้วก็ขอให้ อย่ามีเรื่องทุกข์ใจนะคะ คุณผู้ชมให้สบายใจให้มีความสุขทุกคนค่ะร่ำๆรวยๆทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ